รถตำรวจแล่นกายหน้าบ้านไปหยังน้อ ทุกคนเบิ่งบ้านพ่อใหญ่ฝรั่ง มีรถตั้งว่าห้าคัน <laughs> แต่ว่ามีแต่รถฮ้างนะคะ รถคันนั้นน่ะฮ้างใช้การบ่ได้นะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่ก็จะเอาชิ้นส่วนของรถคาดิแลกคันนี้มาเปลี่ยนใส่คันนั้นนะคะ แล้วรถคันนั้นน่ะก็ยังขับได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าลาวบ่ได้เอาไปตรวจสภาพนะคะ คันแดงนะคะ ตอนนี้เวลา 5 โมงแลงนะคะทุกคน มื้อนี้ข้อยมีเรื่องที่จะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวโมโหมากๆ เลยนะคะ มื้อเช้านี้ข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ เมี้ยนไม้เมี้ยนหยังอยู่นี่นะคะ เพราะว่าคนที่จะมาขูดหญ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมามื้ออื่น มื้อวันจันทร์นะคะ หลังเที่ยงว่าซั่นนะคะ เพิ่นบอก แล้วให้เก็บเศษไม้ออกให้เบิดว่าซั่น ข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยเก็บเศษไม้แล้วก็เฮ็ดฮั้ว ม้างฮั้วออก ให้ทางรถแมคโครน่ะเข้ามาว่าซั่นค่ะทุกคน พ่อใหญ่ก็จนว่าได้เอาเลื่อยมาตัดไม้นะคะ แล้วก็เฮ็ดฮั้วออกนะคะ บัดนี้โทรมาบอกลาวว่าบ่ได้มาดอกพะนะทุกคน ลาวสูน ลาวใจฮ้าย ลาวเลยว่าบ่ได้มามื้ออื่นก็บ่ต้องมาอีก ยกเลิกเลย ตั๋วมาหลายครั้งแล้ว ลาวว่าจั่งซี้นะคะ ลาวเทิงสั่นเทิงโมโหนะคะ เพราะว่าลาวน่ะเอาเลื่อยมาตัดไม้จนว่าฮ้างนะคะทุกคน จนฮั้วฮ้างนะคะ เดี๋ยวข้อยสิให้ทุกคนเบิ่ง เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งฮั้วดีๆ จนว่าลาวได้เอาเลื่อยมาตัดนะคะ เบิ่ง เบิ่งฮั้วดีๆ จนได้เอาเลื่อยมาตัด เบิ่ง ขี้ตั๋วจั่งซี้ก็มีนะคะ ข้อยหน่าย ตั๋วมาจักว่าจักเทื่อ ตั๋วมาตั้งแต่เดือนมีนาพุ้นล่ะค่ะทุกคน คนคนนี้น่ะเป็นคนบ่ดี ข้อยเบิ่งสถานการณ์แล้วคนบ่ดีแท้แน่นอนค่ะ คันคนดีน่ะบ่ตั๋วคักปานนี้ดอก ข้อยงึดหลาย พ่อใหญ่ลาวก็สูนตั๋ว ลาวเฮ็ดฮั้วลาวจนว่าฮ้างว่าพัง โอ้ย ข้อยละงึดหลาย แทนที่จะบอกเฮาตรงๆ นะคะ ว่าบ่ได้มาเฮ็ดให้ดอก ให้คนอื่นมาเฮ็ดซะจั่งซี้ก็บ่ว่า อันนี้น่ะ จนว่านัดแล้วนัดอีก นัดจักว่าจักเทื่อ ตั้งแต่เดือนมีนาพุ้นน่ะค่ะ แต่ก่อนที่ข่อยจะกลับเมืองไทยคือกัน ก็ว่าสิมาเฮ็ดให้ พอมาเบิ่งแล้ว ก็ว่าถ้าเฮ็ดเดือนเมษาว่าซั่น พอข่อยมา ก็มาเบิ่งอีก มาเบิ่งแล้วก็ว่าสิมาเฮ็ดให้มื้อนั้นมื้อนี้ ก็บ่มาเฮ็ดอีก ซ้ำบ่หนำมาตั๋วพ่อใหญ่อีกว่ามื้อวันจันทร์มื้ออื่น หลังเที่ยงว่าจะมาเฮ็ด ให้เตรียมรื้อฮั้วออก แล้วก็ให้เอาเศษไม้ออก เบิ่งดูค่ะ สิบ่ให้สูนได้จั่งใด คนบ่ดีคักบ่ดีแน่ ข่อยงึดหลาย โอ้ย หน่ายคัก จักสิว่าจั่งใด เบิดคำสิเว้า <laughs> เอ้ย ฝรั่งขี้ตั๋ว ฝรั่งบ่ดีก็บ่ดีคักนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยเหลียวเห็น ข่อยว่าแม่นต้นกระเทียมนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวข่อยสิให้ทุกคนเบิ่งนะคะ แต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะทุกคน แม่นต้นกระเทียมบ่หมู่เจ้าว่า นี่แหม ใบบักใหญ่เลย ต้นก็อวบ แต่ว่าข่อยก็บ่กล้าหลกเด้อนี่ ข่อยย้านมันขาด เดี๋ยวข่อยสิไปเอาเสียมมาขุดนะคะ เฮาสิได้เบิ่งว่ามันเป็นต้นกระเทียมบ่ หรือว่าข่อยจะเด็ดใบมาดม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดมไป โอ้ย ทุกคน แม่นอีหลี กลิ่นกระเทียม โอ้ย ข่อยต้องมาก่น ข่อยต้องมาก่นนะคะ เดี๋ยวข่อยไปเอาเสียมก่อน เบิ่งค่ะทุกคน ข่อยสิขุดให้เบิ่ง โอ้ย มีแต่หิน มีแต่หิน โอ้ย มันสิขุดได้บ่เนี่ย โอ้ย มันนั่น <laughs> ทุกคน มันบ่มีหัว ง่ายๆหนึ่ง ข่อยอุตส่าห์ไปเอาเสียมอย่างดี <laughs> นั่นล่ะค่ะ มันเป็นกระเทียมบ่มีหัว โอ้ย เอาไปกินได้ เราจะเอาไปใส่ผัดหมี่นะคะทุกคน นี่ เบิ่งดู โอ้ย ข่อยว่ามันสิเป็นหัวใหญ่ๆ ข่อยอุตส่าห์ไปเอาเสียมอย่างดี เพิ่นน่ะ ต้นบักงามเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามันเป็นกระเทียมบ่มีหัวนะคะ เพิ่นอยู่ข้างใน อยู่ข้างในรั้วนะคะ ได้แล้ว ได้เอาใบกระเทียมน่ะ ไปใส่ข้าวผัด หรือเอาไปใส่ผัดหมี่นะคะ ผักอันนี้ก็หลายหลายค่ะทุกคน นี่ ที่เขาเอาไปส้ม คั้นส้มนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะทุกคน แต่ว่าข่อย หรือว่าข่อยจะเก็บ มันอันใหญ่แล้วอยู่พุ้นก็หลายนะคะ หรือว่าเอาไว้ซะก่อน <laughs> แต่ว่าได้กระเทียมใบบักใหญ่เลย ข่อยเอาพลั่วกับกระเทียมวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวข่อยไปหาย่างเบิ่งอีกก่อนว่ามันสิมีบ่ แต่ก่อนน่ะ แต่ข่อยมาใหม่ๆ ตะกี้น่ะ หญ้าผักตั๊กแตนนะคะทุกคน ข่อยก็เก็บไปกินอยู่นะคะ ข่อยก็เบิ่งในคลิปของรุ่นพี่นี่แหละค่ะ ที่เขามาอยู่แล้วเขาเก็บหญ้าตั๊กแตนไปกินนะคะ แซ่บแซ่บ ตอนนั้นข่อยก็ป่นปลานิลนะคะทุกคน เพื่อนสาวข่อยเอาปลานิลมาให้ ข่อยเลยเก็บไปกิน โอ้ย ทุกคน โอ้ย บ่แม่น <laughs> ข่อยว่ามันกระเทียมใบคือกัน นั่นล่ะนะคะ ผักป่าน่ะ ก็เยอะแยะนะคะ มีหลายคนถามข่อยว่า มาดามบ้านนอกเขาพากันไปเก็บผักป่า เป็นหยังมาดามคือบ่ไปเก็บ ว่าซั่น ข่อยอยากที่จะตอบทุกคนนะคะว่า เก็บมาแล้ว คันเฮาบ่กิน เฮาก็บ่อยากไปเก็บนะคะ ที่ข่อยบ่ไปเก็บก็เพราะว่าข่อยบ่กินนะคะทุกคน เป็นผักกูดจั่งซี้นะคะ มันเป็นจั่งใดบุ ข่อยว่ามันคือตะขาบแหมทุกคน <laughs> มันคือตะขาบ มันมีตีนคือตะขาบ คือแม่ อีหยังที่ขาหลายๆ นั่นแหม บ้านเฮาเอิ้นอีหยัง นั่นล่ะค่ะทุกคน ข่อยเลยว่าข่อยบ่กล้ากินนะคะ ถ้าอีหยังมันคือสัตว์ที่น่ากลัวจั่งซี้นะคะ ข่อยก็จะบ่กล้ากินนะคะ แต่หญ้าผักตั๊กแตนน่ะ ข่อยกล้ากินอยู่นะคะ เพราะมันบ่น่ากลัว แต่ว่าผักกูดเนี่ยข่อยบ่กล้ากินเลยค่ะ ข่อยย้าน ป๊าด เสียงนก เบิ่งดูค่ะ บรรยากาศในป่ามันก็สดชื่นนะคะ ดอกไม้สีขาวก็งามนะคะทุกคน เบิ่ง ข่อยสิถ่ายดอกไม้สีขาวสวยๆ ป๊าด เสียงนก เบิ่งดอกไม้ด้วยค่ะทุกคน ดอกน้อยๆ แต่ว่างามงามนะคะ สวยๆ นะคะ เบิ่งด้วยค่ะทุกคน เขาตัดป่าจนว่าแปนเอิดเติดอยู่ ข่อยสิไปหาเก็บทางใด เก็บเห็ด บ่คือเก่าแล้วบาดนี้ คันเก็บเห็ดจะต้องไปป่าอื่นนั่นล่ะค่ะ ทุกคน อันนี้แม่นหญ้าตั๊กแตนบ่เนี่ย ฮะ คือบ่ นี่ แม่นอยู่ติเหรอ แม่นบ่ทุกคน บ่แม่นดอก <laughs> โอ้ย กะดอกไม้นี่ล่ะนี่ นี่ล่ะค่ะ ดอกไม้ ย่างกลับคืนค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ข่อยบ่กล้าเข้าป่าย่างไปไกลๆดอกค่ะ ตั้งแต่มีคนประเทศอื่นน่ะ มาซื้อบ้านอยู่เลาะนี่นะคะ ข่อยก็ย้าน มาซื้อแล้วเขาก็มาย่างเข้ามาในป่าเลิกๆนะคะทุกคน ข่อยก็บ่กล้าย่างเข้าไปเลิกเด้อบาดนี้ ตะกี้น่ะ สงบเงียบดี บ่มีคนอื่น ข่อยสายตาข่อยก็หาผักนะคะ หาเทื่อมี แต่ว่าคงจะบ่มีดอกทุกคน แต่ว่าข่อยเก็บอันนี้มาสี่ห้าอันนะคะ มื้อนี้ข่อยมาเข้าไว้อยู่นะคะ ข่อยอาจจะลาบหมูนะคะ ลาบหมู แต่ว่าบ่มีหนังดอก ลาบแต่หมูซื่อๆ แล้วข่อยก็จะต้มสปาเกตตี้ให้พ่อใหญ่ แต่มื้อนี้น่ะพ่อใหญ่ลาวใจฮ้ายให้เฒ่าอันนั้นล่ะค่ะ เฒ่าที่ว่าจะมาขุดหญ้าให้นั่นล่ะ ข่อยว่าจะปลูกฟักทอง ปลูกแตงโม <laughs> เพราะว่าเบี้ยแตงโมก็เกิดหลายแล้วนะคะ แล้วก็พริกข่อย แล้วก็ โอ้ย หลายอยู่ แล้วข่อยก็ว่าจะเอาผักกาดมาแปะพร้อม วันนี้ก็เลยสิบ่ได้เฮ็ด เทิงฮั้วก็ฮ้างอีกบาดนี้ เฮ็ดจั่งใด ข่อยละงึดหลาย เอาคั่วกับกระเทียมก่อนค่ะ ไปค่ะทุกคน เฮาไปเฮ็ดแนวกิน ลาบหมู กินกับใบกระเทียม ทุกคนลาบหมูข่อยเสร็จแล้วนะคะ เบิ่งดูค่ะเป็นตาแซ่บบ่ ข่อยบ่ได้โชว์วิธีทำให้ทุกคนเบิ่งนะคะ เพราะว่า ลาบหมูน่ะมันเฮ็ดง่ายนะคะข่อยก็เลยบ่โชว์ โชว์แต่ตอนเฮ็ดแล้วแล้วนะคะ แต่ว่า มันจะแห้งแน่นะคะข่อยจะเฮ็ดแห้งๆ เบิ่งนะคะ นี่นะคะ นี่แหละค่ะผักใบกระเทียมที่เก็บมาบางหันนะคะแล้วก็ต้นหอม มาค่ะวันนี้มากินลาบหมูแซ่บๆนำกันนะคะ ทุกคน มีลาบหมูอย่างเดียวเนี่ยแหละค่ะ เขาคือเป็นสีติดติดมือ ทำความสะอาดบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะทุกคน เนี่ยค่ะนี่กระเทียม หวานหวาน เผ็ดนิดหน่อย มาเลยค่ะทุกคน คุณหมอ หลายครับ